10 ความเชื่อผิดๆของหลายๆคนเกี่ยวกับโรคหัวใจ ถ้าพูดถึงโรคหัวใจแล้ว ความเข้าใจของหลายคนก็แตกต่างกันไป มีหลายเรื่อง หลายความเชื่อที่บอกต่อๆกันมา เป็นความเชื่อที่ผิด ไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่ผู้คนก็เชื่อกันเหลือเกิน ถ้างั้นเรามาเช็คกันหน่อยว่า ความเชื่อที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับโรคหัวใจ เชื่อมโยง เบาหวานความดันไขมันในเลือด ที่รู้อยู่ใช่หรือมั่ว ความเชื่อ 1 คนอายุน้อย คนผอม ระดับไขมันในเลือดปกติจะไม่มีโอกาสเป็นโรคหัวใจ ความจริง ในคนอายุน้อย และระดับไขมันเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติ มีโอกาสเกิดโรคน้อยกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิด เพราะโรคหัวใจเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น จากสาเหตุพันธุกรรม และยังพบภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน ในกลุ่มคนอายุน้อย หรือนักกีฬา จากสาเหตุโรคกล้ามเนื้อหัวใจเสื่อมชนิดหนาตัว ความเชื่อ 2 เป็นโรคหัวใจ ห้ามออกกำลังกาย ความจริง การออกกำลังกายช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงขึ้น เพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองและอวัยวะภายใน และทำให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น แต่ทั้งนี้ควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ที่ดูแลเป็นรายบุคคล ความเชื่อ 3 เมื่อรับประทานยาลดไขมันแล้ว สามารถรับประทานอาหารอะไรก็ได้ ความจริง ไขมันในเลือดสร้างมาจากตับและมาจากแหล่งอาหาร เมื่อรับประทานยาลดไขมัน จะช่วยลดไขมันที่สร้างมาจากตับ แต่ไม่ได้ช่วยลดไขมันที่มาจากอาหาร หากรับประทานอาหารที่มีไขมันมาก ก็จะทำให้ระดับไขมันในเลือดเพิ่ม ความเชื่อ 4 เป็นเบาหวาน และรับประทานยาคุมเบาหวาน จะไม่มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ความจริง การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด จะช่วยลดหรือทำให้โรคหัวใจพัฒนาได้ช้าลง แต่ก็ยังมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ และเส้นเลือดสมอง แตก ตีบ ตันได้ เนื่องจากน้ำตาลในเลือดที่สูง จะทำให้เซลล์ทำงานผิดปกติ และทำลายผนังหลอดเลือด กระตุ้นให้เกิดการอักเสบในเส้นเลือด ส่งผลทำให้เส้นเลือดเปราะง่ายขึ้น ความเชื่อ 5 ไม่จำเป็นต้องตรวจไขมันในเลือด จนกว่าจะอายุเข้าสู่วัยกลางคน ความจริง การตรวจไขมันเลือด ตั้งแต่อายุน้อยๆ จะช่วยป้องกันความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจ โดยเฉพาะหากมีประวัติครอบครัว เป็นโรคหัวใจ สมาคมโรคหัวใจอเมริกา ได้แนะนำให้ตรวจระดับไขมันในเลือดทุกๆ 5 ปี หลังอายุครบ 20 ปี ความเชื่อ 6 ความดันโลหิตสูง เป็นเรื่องปกติของผู้สูงอายุ ความจริง ถึงแม้ว่าความดันโลหิตในผู้สูงอายุจะมีแนวโน้มสูงกว่าปกติจากผนังหลอดเลือดแข็งตัวขึ้น ความดันโลหิตสูงทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น เพื่อบีบเลือดไปเลี้ยงร่างกาย กล้ามเนื้อหัวใจที่ทำงานหนักขึ้น ก็เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหัวใจวาย และโรคเส้นเลือดสมองแตก ตีบ ตันได้ จึงควรควบคุมความดันโลหิต ไม่ให้เกิน 140/90 มิลลิเมตรประหลอด ความเชื่อ 7 ผู้หญิงจะไม่เป็นโรคหัวใจ เพราะมีฮอร์โมนเพศหญิง ควบคุมไม่ให้เป็นโรค ความจริง การเกิดโรคหัวใจ เป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง และพบในผู้หญิงมากขึ้น ในกลุ่มอายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไป จุด ความเชื่อ 8 ในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคหัวใจ เราก็ต้องเป็น ไม่สามารถป้องกันได้ ความจริง ถึงแม้ว่าคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ จะมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจสูงกว่า แต่ก็สามารถลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจได้ โดยการควบคุมความเสี่ยงของการเกิดโรค คือ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ควบคุมระดับไขมัน ความดันโลหิต ระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมน้ำหนักและหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ความเชื่อ 9 เป็นโรคหัวใจ ต้องงดอาหารที่มีไขมันทั้งหมด ความจริง ไขมันที่ต้องงด คือไขมันอิ่มตัว ไขมันที่ผ่านขบวนการเติมไฮโดรเจน หรือไขมันทรานส์ หลีกเลี่ยงขนมขบเคี้ยว เบเกอรี่ คุกกี้ ไขมันจากสัตว์ แต่ไขมันที่มีประโยชน์ก็สามารถรับประทานได้ เช่น ไขมันไม่อิ่มตัวจากพืช ปลาที่มีไขมัน เช่นแซลมอน ถั่วต่างๆ และน้ำมันมะกอก ซึ่งมีโอเมก้า 3 มีประโยชน์ต่อร่างกาย ความเชื่อ 10 ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ต้องเริ่มจากมีอาการแน่นหน้าอก ความจริง ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะมีอาการแน่นหน้าอกเริ่มก่อน แต่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อาจแสดงอาการอย่างอื่นเช่นกัน คือ หายใจไม่อิ่ม หายใจสั้น คลื่นไส้ ปวดหัว หรือรู้สึกไม่สุขสบายบริเวณแขน กราม คอและหลัง ในคนที่มีเป็นโรคหัวใจ หากมีอาการสงสัย ต้องรีบมาโรงพยาบาล หรือเรียกรถพยาบาลทันที